ฮัลโหล test อ่า สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับหน้าจอเดสก์ท็อปผมนะครับผม เออวันนี้ผมไม่ได้มา cast เกมนะครับ ก็จะมาสอนการเข้าเซิร์ฟ Call of Duty Modern Warfare สาม นะครับ ซึ่งไอภาคสองเนี่ย มันมีเซิร์ฟ เออเฮียนี่ไม่เกี่ยว โอเค โอเค โอเคเฮียนี่ไม่เกี่ยว โอเค เอาละครับ คือวันนี้ผมจะมาสอนการเข้าเซิร์ฟของ Call of Duty Modern Warfare สาม นะครับ ซึ่งไอ Call of Duty Modern Warfare สาม เนี่ย มันมีเซิร์ฟให้เล่นอยู่แล้วนะครับ แต่คือยังไงอ่ะ คือมันแบบ คือมันมีห้องให้เล่นนะครับ แต่มันแบบเซิร์ฟต่างประเทศมันเยอะนะครับ ซึ่ง ซึ่งใน Call of Duty Modern Warfare สาม เนี่ย มันมีเซิร์ฟไทยอยู่ครับแป๊บนึงครับ เข้าไปที่ Facebook ก่อนแป๊บนึง อ่า แป๊บนึงครับแป๊บนึง เออ อืม แป๊บนึงนะ ซึ่ง Call of Duty Modern Warfare สาม เนี่ย มันมีเซิร์ฟไทยอยู่นะครับ แต่ไม่ค่อยมีคนเข้าไปเล่นครับ เอาละครับ เนี่ยนะ ดิจิตอลคีโซ ดิจิตอล เนี่ยนี่ครับ นี่นี่นี่เอาละครับ เราก็ไปหานี่ โอเค โอ้ อืม เซิร์ฟ Call of Duty อ่า นี่ครับ นี่ครับ ตามคำขอร้อง เข้าไปในเซิร์ฟ ซึ่งเซิร์ฟของไอ้ Digital Keystone นะครับ จะมีอยู่สองเซิร์ฟ นี่นะครับ Digital in Thai ไอ้ in dot Thai เออ ไม่รู้ ช่างครับ เอาละครับ นี่ครับ นี่คือการ นี่ครับ ตั้งไปที่ Option นะครับผม นี่ครับ แล้วตั้งเป็น yes ให้หมดนะครับ แล้วตั้งเป็น console นะครับผม แล้วก็นี่ ระดับปิงนะครับ อ่า ทุกอย่างจะอยู่ในเว็บนี้หมดแล้วครับ Digital Keystone นะครับผม นั้นผมจะตัดฉากตอนเข้าเกมครับ เอาละครับ เราเมื่อเมื่อเราเข้าสู่ตัวเกมนะครับ เราให้ปรับไปที่ Option ครับ นี่ครับ ไอพี่ไอเราเออไม่ช่างมัน นั้นปรับที่ yes ให้หมดนะครับผม ปรับ yes ใช่ไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ มันจะมีเซิร์ฟให้เลือกเข้ามาครับ ซึ่งคุณเนี่ยต้องไปโหลดอันนี้ก่อนนะครับ คือมันเป็นตัวเครื่องมือนะครับผม อ่า นี่ครับ จะเป็นเซิร์ฟของ คือเซิร์ฟต่างประเทศทั้งหมดนะครับผม นี่ครับ มาแล้วครับ เป็นเซิร์ฟของ Digital Keystone นะครับผม เอาเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ ซึ่งคุณต้องมีตัวสักอย่างนะครับ นะ น้องคันแท็กลูก ช่วยโปรโมทเซิร์ฟนะครับผม ก็ เซิร์ฟมันไม่มีคนจะเล่นคือคนไทยเนี่ยมัน คือเข้า fast เกมอย่างเดียวครับคือไม่เข้าเซิร์ฟอืมมีคนทักอืมโนบอยใครวะ <laughs> ใครวะ เออเดี๋ยวเป็นยังไง นี่นะครับผม นี่ครับมาช่วยแลกเปลี่ยนของได้ปะอาจจะเออ ไม่ถงไม่ถามสุขภาพกูซ่าคำอือ อาจจะอ่ะเออเออผมลืมครับผมลืมผมลืม อาจจะเอออืม อ้าวเปลี่ยนเซิร์ฟ ให้กูเฉย เนี่ยแหละครับผมจะมา คือเข้าเล่นเซิร์ฟกันเยอะนะครับอย่า fast เกมเยอะนะฮะ คือไม่ได้ fast เกมเยอะหรอกครับคืออย่าจอยคือคือมันจอยนานนะครับคุณคุณต้องไปดาวน์โหลดตัวเซิร์ฟมานะครับผม เออ สลิปิงด็อก อ่ะโอเคออกจากเกม ไป แค่นี้แหละครับอืม นี่ครับมีเซิร์ฟให้เล่นเยอะแยะเลย คือมีเซิร์ฟให้เล่นเยอะแยะเลยนะครับแต่ไม่คือไม่มีคนจะเล่นนะครับ คือยังไงอะ คือเขาเปิดเซิร์ฟไว้ให้เล่นนะครับ แต่ไม่มีคนเล่นเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอาจะเออเออเออไม่ใช่เออ อ่าผมก็จะจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับแค่นี้สวัสดีครับ